ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับแอดมินก็นำสถิติที่เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้กับเซาแธมป์ตันและข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Manchester City Thailand และเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะทางด้านเซาแธมป์ตันไปได้ห้าประตูต่อสองนะครับ มาดูผู้เล่นของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ แมนซิตี้เมื่อคืนนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม มีผู้รักษาเป็นเอเดซอน แผงกองหลัง สี่ คนนะครับ เป็นคายวอลเกอร์ รูเบน ดิอาร์ต อเมริกลาบ็อก อเล็กซานเดอร์ ซิเซนโกนะครับ กองกลาง สาม คนนะครับ เป็นเควินเดอะบอย เฟอร์นันดินโญ และอินคายกุนโดกัน สามประสานแดนหน้านะครับ เป็นทางด้านริยาดมาเลส เบเนโดซิลวา และฟิลโฟเดนนะครับ เมื่อคืนนี้ ห้า ประตูนะครับ ก็เป็นเควินเดอะบอยทำได้นาทีที่ สิบห้า ริยาดมาเลสทำประตูที่สองในนาทีที่ สี่สิบ อินคายกุนโดกัน นาทีที่ สี่สิบห้า ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สี่เป็นริยาดมาเลสในนาทีที่ ห้าสิบห้า และลูกที่ห้านะครับ เป็นเควินเดอะบอยนาทีที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สถิติในเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ โอกาสยิงประตูนะครับ แมนซิตี้ สิบหก ครั้ง เซาแธมป์ตัน สิบเอ็ด ครั้ง ยิงเข้ากรอบแมนซิตี้ สิบ ครั้ง เซาแธมป์ตัน หก ครั้ง ยิงไม่เข้ากรอบแมนซิตี้ หก ครั้ง เซาแธมป์ตัน ห้า ครั้ง ถูกบล็อก หนึ่ง ครั้ง เซาแธมป์ตัน หนึ่ง ครั้ง ยิงจากในกรอบเขตโทษ แมนซิตี้ สิบเอ็ด ครั้ง เซาแธมป์ตัน เจ็ด ครั้ง ยิงจากนอกกรอบเขตโทษ แมนซิตี้ หก ครั้ง เซาแธมป์ตัน สี่ ครั้ง ผ่านบอล แมนซิตี้ หกร้อยหกสิบห้า ครั้ง เซาแธมป์ตัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ แมนซิตี้ หกร้อยหก ครั้ง เซาแธมป์ตัน สามร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แมนซิตี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซาแธมป์ตัน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสบุกนะครับ แมนซิตี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้ง เซาแธมป์ตัน เก้าสิบสอง ครั้ง โอกาสบุกที่สร้างความอันตรายนะครับ แมนซิตี้ หกสิบ ครั้ง เซาแธมป์ตัน สามสิบเก้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอล แมนซิตี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เซาแธมป์ตัน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำฟาวล์ แมนซิตี้ ห้า ครั้ง เซาแธมป์ตัน ห้า ครั้ง เตะมุม แมนซิตี้ ห้า ครั้ง เซาแธมป์ตัน ห้า ครั้ง ล้ำหน้า แมนซิตี้ หนึ่ง ครั้ง เซาแธมป์ตัน สี่ ครั้ง ใบเหลือง แมนซิตี้ หนึ่ง ใบ เซาแธมป์ตัน ศูนย์ ใบ ใบแดงไม่เกิดขึ้นนะครับ การป้องกันประตูหรือการเซฟนะครับ แมนซิตี้ สี่ ครั้ง เซาแธมป์ตัน ห้า ครั้งนะครับ อันนี้เป็นรายชื่อผู้เล่นรวมถึงสถิติการแข่งขันและผู้ยิง ในเมื่อคืนนี้นะครับ ห้า ลูก เกมนี้นะครับ Man of the Match เป็นทางด้านริยาดมาเลสนะครับ โดยที่เมื่อคืนนี้นะครับริยาดมาเลสก็มีส่วนสำคัญที่พาเรือใบสีฟ้าชนะเซาแธมป์ตันไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง นะครับ มาดู สถิติของริยาดมาเลสที่ได้ Man of the Match นะครับ ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล สี่สิบห้า ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ สามใน หก ครั้ง โอกาสยิง สาม ครั้ง ยิงตรงกรอบ สอง ครั้ง ยิงเป็นประตู สอง ประตูนะครับ สุดๆไปเลยครับ ปีกตัวจี๊ดของเราริยาดมาเลส มาอัปเดตข่าวกันนะครับ เป๊ปรับอนาคตกุนขึ้นอยู่กับผลงานในสนาม ซึ่งกรณีนี้นะครับ เป๊ปได้ออกมาบอกผ่านสื่อว่ากุนอาเกโรนะครับ อนาคตของเขาขึ้นอยู่กับผลงานนะครับ ซีซั่นนี้ก็ จะต่อสัญญาไม่ต่อสัญญานี้ก็ต้องรอดูกันอีกที ซึ่งอาเกโรนะครับได้จารึกชื่อของตัวเองนะครับ ได้เป็นตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากทำลายสถิติเดิม โดยยิงไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป๊ปได้กล่าวเสริมว่าเราต้องมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนจบฤดูกาล เราไม่อาจลืมได้ว่าเขาห่างหายจากทีมไปนานแค่ไหน ตอนนี้เราเริ่มทำให้เขาดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผมรู้สึกว่าเขาต้องการเวลาเพื่อกลับสู่สภาพที่ดีที่สุดของตัวเอง แต่เรา ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่จะมอบโอกาสลงสนามให้ได้มากนัก เรากำลังหารืออยู่ ผมคิดว่าสโมสรจะพูดคุยกับเอเย่นต์ของเขา และรับรู้ถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เราจะเจรจากันตอนจบฤดูกาล เหมือนอย่างเฟอร์นันดินโญ่ มันเป็นสถานการณ์เดียวกัน เป๊ปกล่าวไว้นะครับ ในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ นักข่าวที่มีชื่อเสียงชาวอิตาลี ได้ออกมาลดกระแสข่าวลือรายวันของกุนอาเกโรนะครับ โดยบอกว่ากุนนะครับยังให้ความรักและก็ให้ความเคารพต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งนี้เป็นอย่างมาก และจะไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น พร้อมทั้งจะต่อสัญญากับสโมสร ตามรายงานนะครับ ซึ่งจะมีการเจรจากันหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โอ้ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหนาหูมากนะครับ ว่ากุนอาเกโรจะไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนานะครับ ก็ต้องเอากำลังใจครับของพวกเรานะครับ ช่วยพี่กุลนะครับ ให้กลับมาอยู่สภาพความพร้อมแล้วก็ความฟิตนะครับ และกลับมาทำประตูให้ได้มากๆเหมือนอย่างก่อนนะครับ มาดูข่าวต่อมาเลยนะครับ โฟเดนมองชัยชนะสำคัญที่สุด เชื่อทีมต้องได้จุดโทษ ฟิลโฟเดนกองกลางของแมนซิตี้นะครับ พอใจกับผลงานที่เอาชนะได้ในนัดนี้ รวมไปถึงมองว่าทีมสมควรได้จุดโทษ โฟเดนได้กล่าวว่าในบางครั้งมันก็แปลกนะครับ ที่เซาท์แฮมป์ตันเริ่มต้นได้ดีจริงๆ เขาทำให้เราเจองานหนัก ต้องยุติธรรมกับเซาท์แฮมป์ตันด้วย ผมคิดว่าพวกเขาพยายามจริงๆ ผมทำประตูได้เยอะในฤดูกาลนี้ ดังนั้นเกมนี้ผมจึงพอใจกับสองแอสซิสต์ที่ทำได้ มันเป็นเรื่องสำคัญที่เรากลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ผมคิดว่าเราเตรียมตัวมาดีและทำงานหนักได้ดี เมื่อถามถึงกรณีที่ผู้ตัดสินปฏิเสธจังหวะที่เขาสมควรได้จุดโทษนะครับ โฟเดนก็ได้ตอบกลับไปว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาและไม่ชอบพุ่งล้ม ผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจังหวะนี้นะครับแอดมินก็มีความเห็นเหมือนฟิลโฟเดนนะครับว่าสมควรได้จุดโทษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าฟิลโฟเดนได้ถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูของเซาแธมป์ตันดังนั้นนะครับ ในจังหวะนี้แมนซิตี้ควรจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ต้องโทษที่ผู้ตัดสินนะครับซึ่งตัดสินให้กับแมนซิตี้ได้แย่มากนะครับในวันนี้เพื่อนๆก็คงคิดเหมือนกันกับแอดมินนะฮะมาดูที่ข่าวต่อมานะครับเป๊ปได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าว่าแฮปปี้กับชัยชนะในนัดนี้เพราะว่ามีนักเตะที่มีคุณภาพและไม่เข้าใจในจังหวะจุดโทษกัวดิโอล่า แฮปปี้กับผลงานของทีมที่เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ ห้าสอง เชื่อว่าที่ชนะเพราะมีนักเตะคุณภาพที่ยอดเยี่ยมในทีมแต่ไม่ประทับใจกับจังหวะที่พวกเขาเสียจุดโทษเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะคืนฟอร์มนะครับถล่มนักบุญไปได้ ห้าสอง เมื่อคืนนี้จังหวะที่พวกเขาควรได้จุดโทษแต่ วี เอ อาร์ กลับปฏิเสธนะครับ เป๊ปได้กล่าวว่าพวกเขาทำให้เรามีปัญหาหลายครั้งเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดี เป็นอีกหนึ่งชัยชนะของพวกเรา และต้องโฟกัสไปในเกมกับฟูแล่มเป๊ปกล่าวนะครับ ผมไม่เข้าใจในจังหวะแฮนด์บอลจากเกมอาร์เซนอลเจอกับฟูลแลมแล้ว อีกอย่างนะครับ จุดโทษวันนี้มันก็น่าแปลกใจที่เราไม่ได้จุดโทษวันหนึ่งนะครับพวกเขาจะอธิบายว่าทำไม ผมไม่เข้าใจมันน่าแปลกใจ ช่วงระยะเวลาสี่ปีครึ่งเราเอาชนะทุกอย่างด้วยตัวของเราเองไม่มีใครให้เราเราเลย ก็กล่าวแบบทำนองน้อยใจนะฮะ เพราะเขาเปิดช่องให้พวกเราโต้กลับได้เยอะด้วยคุณภาพนักเตะของเราก็สำคัญจึงทำให้ชนะในเกมนี้ เราได้ทั้งริยาดมาเลสฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยน์ เราต้องการพวกเขา ในตอนนี้คือการพักและหลังจากนั้นต้องดวลกับฟูแล่มตอนนี้มันเป็นไปแบบนั้น เป็นแบบทีละนัดทีละนัด และเหลืออีกเก้าเกม เกมแบบนี้ทั้งยากและหนักหนาแต่เราก็จะต้องเดินหน้า ทำให้สำเร็จ นะครับก็เป๊ปก็ได้ออกมากล่าวทำนองน้อยใจนะครับว่าเราไม่เคยได้อะไรจากการตัดสินของผู้ตัดสินเลยนะครับตลอดระยะเวลาสี่ปีที่เป๊ปได้คุมทีมมานะครับ เป๊ปทำทุกๆอย่างนะครับและได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราเลยนะครับต่างจากบางทีมนะครับที่โดนแตะนิดหน่อยนะครับก็กลายเป็นจุดโทษนะครับอันนี้แอดมินก็รู้สึกน้อยใจไม่ต่างกับเป๊ปนะครับเอาละครับ มาถึงข่าวสุดท้ายนะครับอัปเดตตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับแมนซิตี้ยังคงเป็นจ่าฝูงโดยแข่งไปยี่สิบเก้านัด ชนะยี่สิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สามมีหกสิบแปดแต้ม แมนยูตามมานะครับแข่งยี่สิบแปดนัดชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้สี่มีห้าสิบสี่แต้ม ที่สามนะครับเลสเตอร์ตามมาติดๆนะครับ แข่งยี่สิบแปดนัดชนะสิบหกเสมอห้าแพ้เจ็ดมีห้าสิบสามแต้มและทีมต่อมานะครับที่สี่นะครับก็เป็นทางด้านเชลซีที่แข่งไปยี่สิบแปดนัดชนะสิบสี่เสมอแปดแพ้หก และมีห้าสิบแต้มนะครับ อันนี้ก็ไล่อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะครับ ที่มีคะแนนในขณะนี้นะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้สรุปผลการแข่งขันรวมถึงสถิติต่างๆ และอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ